ได้วันแข่งที่ไทยแล้วศึกแชมป์ชนแชมป์ French Super Cup สองพันยี่สิบสาม สังเวียนแข้งราชมังคลากีฬาสถาน แฟนบอลไทยเตรียมชมแมตช์ประวัติศาสตร์บนแผ่นดินอาเซียน ศึก French Super Cup สองพันยี่สิบสาม ศึกฟุตบอลแชมป์ชนแชมป์ของฝรั่งเศสจะเล่นกันนอกประเทศบินสู่ทวีปเอเชีย Fresh Air Festival เปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่เอาใจคอลูกหนังฝรั่งเศสจัดศึกฟาดแข้งระดับโลกศึกแชมป์ชนแชมป์ Trophée des Champions สองพันยี่สิบสาม in Bangkok โดยแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสปัจจุบันเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงอันดับหนึ่งของตาราง พบกับแชมป์คูปเดอฟรองซ์ฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม โดยจะเปิดฉากฟาดแข่งกันในวันที่ ห้า สิงหาคมนี้ณสนามราชมังคลากีฬาสถานในประเทศไทย สำหรับการแข่งขันนัดนี้จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ ช้างศึกทีมชาติไทยเปิดตัวชุดแข่งใหม่ล่าเหรียญทองซีเกม สองพันยี่สิบสาม เปิดตัวชุดแข่งใหม่ทีมชาติไทยชุดล่าเหรียญทองซีเกม สองพันยี่สิบสาม ที่กัมพูชาจะมีการแข่งขันช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เปิดตัวสามสีสวยอย่างเฉียบน้ำเงินขาวและแดง เสื้อแข่งขันฟุตบอลซีเกม สองพันยี่สิบสาม ภายใต้ออกแบบแนวคิด Beyond the Spirit เสื้อผลิตจากผ้าทอลายหยัก รวมถึงการรวมพลังเป็นคลื่นขนาดใหญ่ ทั้งยังแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นทุ่มเทและความพยายามของนักกีฬาทีมชาติไทยเพื่อชัยชนะสูงสุด โดยใช้เทคโนโลยีการทอแบบ full jacquard ทำให้มีมิติลายนูนสูงต่ำบนเนื้อผ้าเพิ่มความโดดเด่นด้วยการทอแถบสีที่ปลายแขนเสื้อและคอเสื้อ ด้วยเสื้อฟุตบอลสีน้ำเงินพิมพ์ชื่อและเบอร์ด้วยสีแดงอินฟราเรดส่วนเสื้อฟุตบอลสีแดงพิมพ์ชื่อและเบอร์ด้วยสีขาว และเสื้อฟุตบอลสีครีมพิมพ์ชื่อและเบอร์ด้วยสีกลม อกซ้ายติดธงชาติไทยแบบสามมิติดูมีมิติชุดแข่งขันเนื้อผ้าแบบ micro full jacquard สวมใส่สบายระบายอากาศได้อย่างยอดเยี่ยม เสื้อแข่งขันมีสามสีได้แก่น้ำเงินแดงและครีม เสื้อผู้รักษาประตูมีสองสีได้แก่เขียวและเหลือง สำหรับไซส์ เอ็กซ์ เอส และ เอ็กซ์ แอล ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล และ สาม เอ็กซ์ แอล ราคา หนึ่งพันสามสิบ บาท แฟนอาเซียนสุดสงสัยช็อตที่ธีรศักดิ์เผยพิมายแหวกสองนรับซาอุสมควรเป็นจุดโทษหรือไม่ ทำเอาแฟนบอลต่างต้องสงสัยกันอีกหนึ่งจังหวะนอกเหนือจากช็อตล้ำหน้าเมื่อธีรศักดิ์เผยพิมายกองหน้าทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม พยายามจะลากไปยิงประตูที่สองในช่วงครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบเจ็ดของเกมก่อนจะโดนสองแนวรับของทีมแชมป์เอเชียซาอุดิอาระเบียรวบล้มในกรอบเขตโทษอย่างจัง แต่ผู้ตัดสินชาวอาหรับกลับไม่เป่าให้เป็นจุดโทษ ซึ่งแฟนบอลหลายคนมองว่าช็อตนี้มันคือจุดโทษชัดๆ เหมือนช่วงต้นครึ่งหลังที่ช้างศึกต้องเสียประตูให้กับซาอุดิอาระเบีย ทั้งที่จังหวะนั้นล้ำหน้าชัดเจน แต่ผู้ตัดสินเลือกจะให้เป็นประตู มิฉะนั้นเกมนี้ทีมชาติไทยมีลุ้นถึงชนะซาอุดิอาระเบียเลยทีเดียว สำหรับนัดถัดไปทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม จะลงสนามพบกับเจ้าภาพกาตาร์ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้เวลา สองนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย บรรยากาศนักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่ยกทัพถึงสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาโนโพลกิ้งเตรียมลงสนามอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ดวลกับสองทีมแกร่งตะวันออกกลาง นัดแรก ยี่สิบห้า มีนาคมนี้เวลา หนึ่งนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย ซีเรียพบกับไทยถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีและ เอ ไอ เอส Play นัดที่สอง คืนวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้เวลา หนึ่งนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์พบไทย ณ กรุงอาบูดาบี ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีและ เอ ไอ เอส Play เปิดสาเหตุ ยู เอ อี ถอนตัวหลักเพิ่ม เก้า คนแล้วก่อนเจอทีมชาติไทย กลายเป็นข่าวใหญ่สะเทือนทัพช้างศึกอีกแล้ว เมื่ออยู่ดีๆกลุ่มแข้ง ยู เอ อี ทยอยกันได้รับบาดเจ็บซะอย่างนั้น ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าก่อนที่จะประกาศรายชื่อนั้นไม่ได้ไปดูกันหรือว่าอย่างไร ว่านักเตะคนไหนได้รับบาดเจ็บหรือฟิตสมบูรณ์บ้าง สำหรับสื่อทางอาหรับรายงานจากการประกาศรายชื่อ ยี่สิบห้า คน ก่อนหน้านี้ได้มีการแจ้งถอนรายชื่อ เจ็ด คน หนึ่งในนั้นคืออารีมัฟคูด แต่วันนี้ ยู เอ อี ที่กำลังจะพบกับไทยจำเป็นจะต้องถอนรายชื่อเพิ่มอีก สอง คนกลายเป็นทั้งหมด เก้า คน ด้วยปัญหาการบาดเจ็บของผู้เล่นทีมชาติ ยู เอ อี ในทีมชุดแรก แต่ก็ยังคงต้องดำเนินการแข่งขันต่อไป พวกเขากำลังฝึกซ้อมอยู่ในแคมป์ปัจจุบันในเมืองหลวงของอาบูดาบี รายชื่อล่าสุดมีอาลีมซาเลมและอาเมดจามีนที่ต้องถอนตัวออกจากทีมเพิ่ม พวกเขาถูกแยกออกจากแคมป์เนื่องด้วยอาการบาดเจ็บเช่นกัน พวกเขาคือรายชื่อที่ แปด และ เก้า ที่ต้องถอนตัวออกจากทีม ซึ่งเจ้าหน้าที่เทคนิคและทีมงานแพทย์ของ ยู เอ อี มีความเห็นตรงกันว่าพวกเขาจำเป็นจะต้องถอนตัว และจำเป็นต้องเรียกผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาทดแทนในการที่จะกระชับมิตรสองนัดที่จะพบกับไทยในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ สื่อเวียดนามรายงานเกิดอะไรขึ้น ทุซิเย่ยอดกุนซือเวียดนามเปิดใจหมดเปลือกทำไมเอาชนะอิรักไม่ได้ กลายเป็นการประเดิมแมตช์แรกสะเทือนวงการฟุตบอลเวียดนามเลยทีเดียวสำหรับการคุมทีมนัดแรกของฟิลิปทุซิเย่ ทีมชาติเวียดนาม ยู ยี่สิบสาม ประเดิมเกมแรกภายใต้โค้ชคนใหม่ฟิลิปทุซิเย่พ่ายแพ้กับทีมชาติอิรักแบบย่อยยับ สามศูนย์ ในการแข่งขันโดฮาคัพ สองพันยี่สิบสาม ผลงานครั้งแรกจากการประกาศหยุดลีกกว่าหนึ่งเดือนเต็มเก็บตัวเพื่อรายการนี้โดยเฉพาะ โดยทุซิเย่เปิดใจความพ่ายแพ้ดังกล่าวนั้น ส่วนหนึ่งสำคัญคือในเรื่องของจิตวิทยา ทัวร์นาเมนต์นี้เป็นความท้าทายสำหรับผู้เล่นเวียดนามในการแข่งขันซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ทีมที่เข้าร่วมล้วนแต่เป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพ ต่อหน้าคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งอย่างอิรัก เป็นไปไม่ได้ที่ผู้เล่นของผมจะไม่ผิดพลาด เหมือนสถานการณ์เกมรับที่เกิดขึ้นในวันนี้ ผมต้องการเห็นข้อผิดพลาดแบบนั้น เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมและปรับปรุงในอนาคต ผู้เล่นส่วนหนึ่งตอบสนองความต้องการของผม พวกเขายังคงพยายามเก็บบอลไว้เพื่อหาโอกาส นี่ไม่ใช่ผลสุดท้ายของความเลวร้าย หลังจากตั้งอกตั้งใจมา สาม สัปดาห์ เวียดนามได้เริ่มนัดเปิดสนามในทัวร์นาเมนต์กระชับมิตรโดฮาคัพ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเป็นนัดแรกภายใต้การดูแลของทุซิเย่หลังเขารับตำแหน่งแทนปาร์คฮังซอ ในความคิดเห็นของผม ผู้ตัดสินไม่ผิดทั้งสองสถานการณ์ จากใบแดงเหล่านั้น ผู้เล่นจำเป็นจะต้องเรียนรู้วิธีควบคุมพฤติกรรมและการเล่นให้ดีขึ้น สิ่งเหล่านี้คือการชำระเงินที่จำเป็นสำหรับผู้เล่นเพื่อเรียนรู้บทเรียน ทุซิเย่ยืนยันว่าเขาจะหาทางช่วยให้ผู้เล่นฟื้นฟูความมั่นใจเพื่อรอการแข่งขันครั้งต่อไปที่จะพบกับ ยู เอ อี ทีมที่เพิ่งเอาชนะเจ้าภาพกาตาร์มา หนึ่งประตูต่อศูนย์ ดราม่าออฟไซด์ความรู้สึกแฟนต่างชาติถึงเกมทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ดวลแชมป์เอเชียซาอุดิอาระเบีย จังหวะดราม่าสำคัญของเกม หากผู้ตัดสินตัดสินถูกต้องหรือมี วี เอ อาร์ แฟนบอลต่างชาติมองว่าน่าจะเป็นชัยชนะของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ในการประเดิมแมตช์แรกศึกโดฮาครับ ไทยน่าชนะซาอุล้ำหน้าชัดๆ ไม่มี วี เอ อาร์ ไม่ฉะนั้นไทยคงชนะซาอุดิอาระเบียไปแล้ว ไทยเล่นได้ดีแต่ต้องพลาดชัยชนะเพราะกรรมการ ไทยเล่นได้ดีร่างกายไม่เสียเปรียบมีความฟิตสูงมาก ซาอุล้ำหน้า สองหนึ่ง ไทยเสียประโยชน์มาก ไทย ยู ยี่สิบสาม เล่นดีพยายามต่อไป ไทยน่าจะชนะมากกว่าเสมอ ซาอุดิอาระเบียล้ำหน้าผู้ตัดสินไม่เห็นได้ยังไง ฉันยอมรับว่าทีมชุดนี้ไทยเล่นได้ดีจริงๆ นี่น่ะเหรอชุดที่ได้แชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม เสียดายไม่มี วี เอ อาร์ ทีมชาติไทยจัดหนักใส่ซาอุ หากผู้ตัดสินตัดสินว่าล้ำหน้าจังหวะนั้นไทยก็คงชนะไปแล้ว ไทยแลนด์ทำผลงานได้ดีมาก ซาอุเกือบจะแพ้ด้วยซ้ำ ชัยชนะควรเป็นของทีมชาติไทย สื่อเวียดนามตีข่าวถึงทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม เซอร์ไพรส์เหลือเชื่อใส่ซาอุ เล่าความสุดยอดของเบอร์แปด สื่อเวียดนามซิงนิว ตีข่าวใหญ่ยอมรับในความสามารถของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม หลังเซอร์ไพรส์เสมอกับทีมแกร่งอย่างซาอุดิอาระเบีย ทีมชาติไทยเสมอกับซาอุดิอาระเบีย สองสอง โดยได้ประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้าย ในนัดเปิดสนามเกมการแข่งขันโดฮาครับ สื่อเวียดนามยอมรับถึงวิธีการเล่นของทีมชาติไทย ที่ใช้ต่อกรกับซาอุดิอาระเบีย ดีกรีแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม ปีล่าสุด สื่อเวียดนามระบุว่าไทย ยู ยี่สิบสาม มีกลยุทธ์วิธีการเล่นที่ยอดเยี่ยม เลือกที่จะใช้รูปแบบการเล่นการป้องกันแบบโต้กลับ โดยเฉพาะผู้เล่นหมายเลขแปดธีรศักดิ์เผยพิมาย มีการเล่นที่ทะลุทะลวง สร้างความยากลำบากให้กับแนวรับซาอุดิอาระเบีย ใช้ความเร็วและพละกำลังอันแข็งแกร่ง ฝ่าแนวรับซาอุดิอาระเบียเข้าไปยิงอย่างเยือกเย็น เป็นประตูขึ้นนำของทีมชาติไทย โดยสื่อเวียดนามยกให้ธีรศักดิ์เผยพิมายคือผู้เล่นตัวทีเด็ดของไทยในชุดนี้ที่ไม่ธรรมดาสามารถสร้างความยากลำบากให้กับแนวรับดีกรีแชมป์เอเชียได้ แมตช์ต่อไปทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม จะพบกับกาตาร์ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้